มือใหม่เทรดด้วย KC บวก EMA 25 ทำตามได้ง่าย มือใหม่ต้องดู
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาเรียนรู้นะครับเทคนิค KC นะครับบวกกับ Indicator EMA 25 กันนั่นเอง โอเคสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูวิธีการเทรด KC นะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปด้านบนตรงนี้ได้นะฮะโอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่ม EMA 25 เพิ่มเติมจากสูตร KC กันนะครับสำหรับสูตร KC นะครับที่เราใช้งานกันนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3 Indicator นะครับจะเป็นตัว Keltner Channel นะครับเป็นค่า 20 แล้วก็ค่า 5 เป็นตัว EMA แล้วก็ปกติก็จะใช้เป็นเส้น MA นะครับหรือ EMA 12 นั่นเองนะครับเป็นเส้น EMA 12 แล้วก็จะมีจุดไข่ปลา Parabolic SAR นะครับเป็น 0.12 แล้วก็ 0.2 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่เราเพิ่มขึ้นมาจะเป็นเส้น EMA 25 นะครับที่ช่วยคัดกรองออเดอร์เพิ่มเติมนะครับจากสูตรของเส้น EMA 12 นะฮะโอเคนะครับวิธีการเพิ่มตรงนี้ก็มาที่ตัว moving average นะครับมาที่ moving average ตรงนี้นะครับกดขึ้นมาได้เลยเราจะเปลี่ยนตัวเลขข้างบนตรงนี้นะครับเป็น 25 นั่นเอง และเราก็เลือกเป็นประเภท EMA นะครับแล้วก็เลือกสีตามใจชอบกันได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดใช้งานได้เลย ก็จะได้เส้น EMA นะครับ 25 ของผมเนี่ยจะเป็นเส้นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับเส้นสีม่วงเป็น EMA 12 แล้วก็เส้นกึ่งกลางเป็นตัว KC เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้า buy เข้า sell กันเลยสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับสังเกตแท่งเทียนแท่งนี้นะครับแท่งเทียนแท่งนี้นะครับเป็นแท่งสีเขียวนะครับมีการวิ่งข้ามทั้ง 3 เส้นเลยนะครับวิ่งข้ามทั้ง 3 เส้นเลย แล้วปิดอยู่ที่โซนด้านบนแบบนี้นะครับก็จะเข้าเงื่อนไขเนาะเห็นไหมมีข้ามเส้นม่วงเส้นแรกนะครับแล้วก็เส้นสีเขียวเส้นที่ 2 แล้วก็เส้นสีน้ำเงินนะครับขึ้นมาก็ปิดเหนือ 3 เส้นแบบนี้นะครับจะเข้าเงื่อนไขในการ buy แล้วก็จุดไข่ปลาอยู่ใต้แท่งเทียนก็มองแนวโน้มนะครับที่กราฟจะวิ่งขึ้นนั่นเอง เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปแบบนี้นะครับ กราฟก็ปิดเป็นแท่งสีเขียวชนะไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้า sell กันเลยนะครับสำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell นะครับ สังเกตแท่งเทียนที่แท่งตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่ามีการนะครับวิ่งข้ามทั้ง 3 เส้นลงมาเลยนะครับ ข้ามเส้นสีม่วง เส้นสีเขียว เส้นสีน้ำเงินนะครับ ลงมาปิดที่โซนด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขเนาะแล้วจุดไข่ปลานะครับ อยู่ข้างบนแท่งเทียนก็มองแนวโน้มนะครับ ที่กราฟจะวิ่งลง พอครบเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปแบบนี้นะครับ ออเดอร์นี้ก็ลงมาปิดชนะเป็นแท่งสีแดงนะครับ สวยงามก็ sell ถูกทางนะครับ เราก็จะได้กำไรกันนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเค ออเดอร์แรกนะครับ ก็อยู่กันที่คู่ GJ นะครับ คู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมแท่งเทียนนะครับ มีการวิ่งข้ามทั้ง 3 เส้นเนาะ เป็นแท่งนี้ วิ่งข้ามเส้นสีม่วง เส้นสีเขียว เส้นสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นมาปิดที่โซนด้านบนนะครับ ก็มีแนวโน้มที่กราฟจะวิ่งขึ้น จุดไข่ปลาอยู่ใต้แท่งเทียนนะครับ ก็มองแนวโน้มนะครับที่กราฟจะวิ่งขึ้น เราก็เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ครบเงื่อนไข เราก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นนะครับ ตอนมันปิดจบแท่งเทียนนะ โอเคนะครับ เราก็มาลุยกันเลยนะครับ 3 2 1 นะครับทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งเทียนถัดไปแบบนี้ ก็จะได้เส้นประสีเขียวเกิดขึ้นมานะครับ เป็นการคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นการเทรดสั้นคือ 1 นาที จะรู้ผลภายในระยะเวลา 1 นาทีนะครับสำหรับออเดอร์นี้ผมลงไปอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ตอนนี้ทางโบรกเกอร์เนี่ยจ่ายให้ที่ 89% นะครับ ผมก็จะได้ผลตอบแทนกำไรอยู่ที่ 2,230 นะครับต่อออเดอร์นะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 20 กว่าวินาที ตอนนี้กราฟเนี่ยยังลงมาเป็นสีแดงอยู่ ถ้าเราคาดการณ์ผิดเนี่ยเห็นไหมกราฟเนี่ยมันจะติดลบนะฮะ ลบอยู่ 2,500 นะฮะ เราจะสูญเสียเงิน 2,500 เดี๋ยวเราจะเตรียมไม้ทบกันไว้ด้วยนะฮะ พอบอกจะทบไม้นะครับ กราฟนี่ดีดกลับขึ้นมาทันทีเลยนะครับถ้ามันปิดอยู่เหนือ ที่เราคาดการณ์แบบนี้นะครับ เราก็จะได้กำไร 3 2 1 นะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาแบบปิมๆนะฮะ โอเค
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
สำหรับออเดอร์ถัดมานะครับ อยู่กันที่คู่ EG นะครับสำหรับคู่เงินนี้ก็เข้าเงื่อนไขการ buy เนาะแท่งเทียนเนี่ยนะครับมีการวิ่งขึ้นมาแล้วรูปแบบของแท่งเทียน มีการวิ่งข้ามทั้ง 3 เส้นนะครับ มี เส้นน้ำเงินนะครับ เส้นน้ำเงิน เส้นเขียว เส้นม่วงนะครับ วิ่งข้าม 3 เส้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วรูปแบบแท่งเทียนตรงนี้นะครับ เป็นรูปแบบแท่งเทียนตะเกียบคู่ด้วยนะครับ มีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะกลับตัวขึ้นได้สูงเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาลุยทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นออเดอร์นี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตจำนวนเงินใส่ไปไม้แรกนะครับ รอปิดจบแท่งเทียนปิดจบแท่งเทียนนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมานะครับ โอเค เราก็เข้าตามเงื่อนไข อันนี้มันลงมากินไข่ปลาแล้วไข่ปลามันย้ายไปข้างบนนิดนึง อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่กราฟ sideway เนี่ยไข่ปลาเนี่ยมันค่อนข้างสวิงหน่อยนะครับ หลักๆเนี่ยเราจะดูการวิ่งข้ามนะครับ ถ้าเป็นใน trend sideway นะ เราจะดูการวิ่งข้ามของ 3 เส้นนะครับของ 3 เส้นตรงนี้โอเค ตอนนี้เปิดออเดอร์มาแล้วใช่ไหมนะครับ เราก็รอเวลาอีกประมาณ 20 กว่าวินาทีนะครับสำหรับออเดอร์นี้จะขึ้นไปได้ไหมนะครับ มีการย่อลงมานะครับ ถ้าย่อลงมาเราก็จะเตรียมทบไม้นะครับ โดยการเทรดของเราเนี่ยจะมีการเดินเงินแบบ 3 ไม้นะครับโอเค อยู่ๆกราฟก็ดีดกลับขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห วันนี้กราฟนี่สวิงดีเหลือเกินนะครับ เราจะรอลุ้นจนวินาทีสุดท้ายนะครับ 3 2 1 นะครับ โอเค สรุปก็ขึ้นกลับมาปิดเขียวชนะไปได้นะครับ สวยงาม โอ้โห win ไม้หนึ่งกันรัวๆเลยจ้า โอเคครับ ก็มาลุยกันต่อนะครับ เป็นคู่ EUR GBP นะครับสำหรับคู่นี้ก็ทำการนะครับวิ่งข้าม 3 เส้นมาแล้วตรงนี้นะครับ จุดไข่ปลาก็อยู่ข้างล่าง ก็มองแนวโน้มนะครับที่กราฟจะวิ่งขึ้นกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนะครับสำหรับออเดอร์กันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอปิดจบแท่งเทียนนะครับ ก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งเทียนถัดไปกันแบบนี้นะครับ โอ้โห วันนี้นะฮะกดซื้อขึ้นนะฮะกราฟก็สวิงลงมาแดงกันเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับกราฟเนี่ยเทลงมาค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ แสดงว่าแรงขาลงเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะลงเยอะนะ เดี๋ยวเราก็อันนี้มันก็เข้าเงื่อนไขการ sell ด้วยนะครับ ข้าม 3 เส้นแล้วก็ลงมากินไข่ปลาเราก็ทำการเปิดออเดอร์ sell ซื้อกันลงมาแบบนี้นะครับ โอ้โห กราฟวันนี้นะฮะค่อนข้างสวิงค่อนข้างแรงกันเหลือเกินนะครับ สวิงขึ้นสวิงลงช่วงท้ายนะครับ ตอนแรกลงแรงๆนะครับ มีแรง buy ดีดกลับขึ้นมาเปลี่ยนทางอีกแล้วนะ นี่นะครับคือจังหวะที่เราเทรดเนี่ยนะครับเป็นช่วงในกราฟ sideway นะครับกราฟก็เลยมีการสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ไม้ที่2เนาะการเทรดเนี่ยเราจะมีการเทรดแบบ 3 ไม้นะครับ อันนี้จะเป็นไม้ 1 ไม้2นะครับสำหรับไม้สุดท้ายเนี่ยเราก็จะ เทรดนะครับทบเงินไปอันเนี้ยผมลงไปที่ 2,500 แล้วก็ 5,000 เนาะไม้สุดท้ายผมจะใส่ไปที่ 15,000 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นย้ำในการซื้อลงนะครับเดี๋ยวจะกด New Trade เพื่อทบไม้นะครับไม้ที่ 3 ซื้อลงนะครับเพราะว่าจุดไข่ปลาก็ยังอยู่ข้างบนนะครับโซนด้านบนก็เป็นโซนแนวต้านนะครับก็ทำการเปิดออเดอร์ sell ซื้อลงกันมาแบบนี้นะครับก็ทบไม้เรียบร้อยนะครับอันเนี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็รอลุ้นออเดอร์นี้กันนะครับเป็นการเทรดเป็นออเดอร์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ตรงนี้นะครับเพราะเราทบกันแค่3ไม้นะครับที่เหลือก็รอดูเวลากันได้เลย โอเคเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับเหลือไม่ถึง10วินาทีแล้วตอนนี้คือกราฟเนี่ยสวิงมากๆเลยนะครับจากราคาที่เราเปิดออเดอร์กันนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับสุดท้ายก็ลงมาปิดแดงให้เราได้ชนะไปกันได้นะครับอันนี้ก็บวกมากำไรอยู่ที่ 13,381 บาทนะฮะเห็นไหมเราก็ทบไม้ทำให้เราบวกกลับมาได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันเทรดไปทั้งหมดนะครับชนะไป3ออเดอร์นะครับมีทบไม้นะฮะโอเคตรงนี้นะครับก็หักลบกับไม้ที่เราขาดทุนไปนะครับตอนนี้เหลือกำไรอยู่ที่ 1342 บาทนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสูตร KC นะครับบวกกับ EMA 25 นะครับในการเข้าเทรดเทคนิคนี้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับเพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ